นั่งจ้องตากัน นั่งจ้องตากันนะ เมื่อกี้โชกุนเล่นอยู่คนเดียวดูเล่น ของเล่นไปนู่นเลย เละเทะไปนู่นเลย พอโชกุนเล่นสักพัก เอ้ากลัว <laughs> ข้าวต้มมันกระโดดลงไปหาโชกุนเมื่อกี้โชกุนเดินมาอย่างนี้ข้าวต้มกลัว <laughs> เอากรรมการว่าไงลูก ฮะกรรมการว่าไงลูก กรรมการครับ โอ้ยนอน ขนแตกอยู่เนี่ยเนี่ยเสียงใครเสียงใคร นั่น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 มีหยอกล้อกันมีหยอกกันอ้าวมีวิ่งผ่านกันอ้าว อ้าว วิ่งผ่านยั่วๆกันอ้าว เอาไง อยากเล่นกันนะลูกก็เล่นกันสิลูกจับมือกันสิลูกไป ไป จับมือเล่นกันนะลูกนะ จับมือนะลูกนะไหนไหนมาหอมแก้มมันสิมาหอมแก้มกันสิลูกมา หอมแก้มกันสิ เร็วดีกันมาลูกมาดีกันครับ ดีกันสิลูกมาเร็วคนเก่งเร็วไม่ต้องเอาพัดลมเป็นที่กั้นลูก ดีกันได้ไหม ลองดีกันสิ หอมแก้มกันสักทีสิลูก เร็ว จับมือกันก็ได้มา จับมือกันก็ได้มา มา เอาไหม เอาไหม <laughs> ยังลองเชิงกันอยู่ลองเชิงกันอยู่ <laughs> รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป อยากเล่นข้าวต้มอยากเล่นให้ต้มเล่นด้วยให้ต้มเล่นด้วย ให้ต้มเล่นด้วยต้มเล่นสิลูกต้มเล่นสิครับ โชกุนอยู่ใต้เตียง ออกมาใต้เตียงแล้ว เอ้า ตกจะทำยังไงเนี่ยใกล้นิดเดียว <laughs> ใกล้จะตกแล้วลูก ใกล้จะตกแล้วโอ้ย โอ้ยนอนไม่สนใจใคร นอนไม่สนใจใครเลย มันเก่งของแม่น่ะลูก เอา คึกคักกันใหญ่เอาเล่นเล่นยั่วเล่นยั่วเล่นยั่วข้าวต้มเอา เอาทะลุไปโน่นหนึ่งได้ลูกไหนไหนเธอไปนี่เธอไปนี่ อ่ะไปไปไป เอา มีตบกันมีสะกิดกัน มีสะกิดกันข้าวต้มสะกิดโชกุนโชกุนวิ่งหนี ข้าวต้มอยากเล่นแม่ว่า ข้าวต้มอยากเล่นมากกว่า ในเล่นกับโชกุนเขาไม่ได้ทำอะไรกันแรง เขารู้กันแหละแม่ว่าถ้าเขาเป็นนักเลงกันจริงๆอ่ะเขาก็โดดกัดกันฟัดกันแล้วแหละแม่ว่าเนาะ เขาแบบ เล่นกันเฉยๆอยากเล่นกัน มาคุณมาคุณออกมา กรรมการว่าไงกรรมการว่าไง กรรมการก็มัวแต่ง่วงอะแม่ ง่วงโอ้ยง่วงมากเลย ตาลืมไม่ขึ้นโอ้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 กรรมการไม่ไหวตาแดงก่ำเลย กรรมการตาแดงก่ำเลยลืมตาไม่ขึ้นไม่ไหวไม่ไหวกรรมการ เอานี่ก็นอนอ่ะ เอา โชกุนอยู่ไหน โชกุนอยู่ไหนครับ โชกุนครับลูก โชกุนครับ เขาต้มจ้องเขาต้มจ้อง เขาต้มจ้องโชกุน <laughs> ต้มจ้องโชกุน ให้ต้มเล่นลูกให้ต้มเล่น ให้ต้มเล่น ให้ต้มเล่น เขาต้มเก่งอะลูกเขาต้มเก่งอยากเล่นมั่งอะครับลูก ข้าวต้มมีความสุขที่สุดเลย มีความสุขที่สุดเลยลูก มีคนมอง มีคนแอบมอง มองก็ไม่ไหวเพราะวันนี้ไปอยู่ข้างนอกทั้งวันเขาไม่ได้นอน นอนไม่หลับหรือไงไม่รู้ พอมาอยู่ในห้องหลับ สนุกสนุกสนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลยครับ สนุกใหญ่เลยครับผม จะเล่นไหมเอ้านึกว่าหลับ นึกว่าหลับเอ้า โมโหนะเนี่ยดูหน้าสิ ดูแก้มมองพองแบบนี้ดูถ้าแก้มเป็นแบบนี้คือโมโห ง่วงอ่ะลูกโอ้หนูง่วง โอ้หนูง่วงหนูง่วงถ้าแก้มเป็นแบบนี้คือโมโหเนี่ยดูสายตาก่อน ดูสายตาก่อนว่าโมโหแค่ไหน โอ้ โมโหมากเหรอลูก โอ้ยดูสายตาก่อนครับตาก็แดงโอ้ยง่วงจัด ง่วงจัดตาก็แดงจะนอนอย่ามายุ่ง ห้ามใครมายุ่งเด็ดขาดจะนอน ห้ามใครมายุ่ง นะคะต้มไม่เล่นแล้วต้มนอนสนุกไปปังปอนจะนอนแล้วนะครับ ปังปอนนอนนะครับผม ต้มนอนนะครับลูก ต้มขึ้นมาขึ้นมาหาแม่ ต้มขึ้นมากล้าขึ้นไหม ต้มมาขึ้นมาหาแม่ ขึ้นมาต้มขึ้นมา ต้ม ขึ้นมาพี่คิมเรียกแล้วขึ้นมา ขึ้นมา ข้าวต้มขึ้นมาแล้วโชกุนจะไปเล่น โชกุนจะไปวิ่งเล่นถ้าข้าวต้มขึ้นมา โอ้ยสนุกแกเลยแรงเขาเยอะข้าวต้มอ่ะ แรงเยอะมาก พลังเยอะมากนี่นอนมอง นอนมอง พลังเขาเยอะ ดูสิเนี่ยเอ้ยเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขเนาะ เด็กน้อยของแม่มีความสุขกัน มีความสุขครับผม จะทำอะไรกันลูก โอ้รักกันครับลูกรักกันครับโชกุนแม่เก่งที่สุดในโลกเลยลูก โอ้ยทำใครก็ไม่เป็นไงครับลูก จะทำเป็นโก่งใส่เขาเฉยๆแต่พอนั่นก็ไม่เอาจริงอ่ะลูกดีมากเลยลูกเก่งมากน้องข้าวต้มถ้าพอรู้ว่าโชกุนจะทำจริงๆก็ไม่ทำเขาไม่ทำโชกุนเลยสุดยอดเลยลูกอู้ยลูกแม่เก่งมากเลยลูกเมื่อกี้ตัวโก่งใส่กัน แม่ถ่ายคลิปไม่ทันทำตัวโก่งใส่กันข้าวต้มกลัวเลย เนี่ยแต่พอเวลาโชกุนอยู่เฉยๆข้าวต้มก็จะทำใส่ <laughs> ต่างคนต่างจะเก่งเป็นนักเลงทั้งคู่ <laughs> ใช่ไหมลูกเอ้ยคนเก่งนะลูกนะ รักกันรักกัน งง งงเหรอลูกว่าวังปอนเป็นไรอ่ะลูก ปอนเขาดูดผ้าเป็นเรื่องปกติลูกนอนซะ นอนตรงนั้นแหละ ปอนดูดผ้าก็เป็นเรื่องปกติลูก เรื่องปกติของปังปอน ปังปอนเขายังไม่โตลูก เขาดูดผ้าเป็นเรื่องปกติของเขานี่ ปากยังติดคาผ้าเลย อุ้ย อะไรจะขนาดนั้นลูกเอ้ย ปากก็คาผ้าอยู่งี้เหรอลูก คาผ้าไว้อย่างนี้เหรอลูก หลับคาผ้า เด็กน้อยของแม่ เด็กน้อยตัวไม่น้อยเนี่ย น้อยแต่อายุอ่ะลูก น้อยแต่ความรู้สึกกับลูกหรือว่าหนูเป็นเด็กน้อยเหรอลูกเหรอจริงๆหนูตัวไม่น้อยเลยนะ ลูกแม่เนี่ย ลูกแม่ตัวไม่น้อยเลย เตรียมตัวนอนกันแล้วเล่นกันเหนื่อยแล้วครับนี่นอนตรงนี้ ข้าวต้มนอนตรงนี้ โชกุนนอนตรงนี้เตรียมตัวนอนกันแล้วครับ เตรียมตัวนอนแล้วครับผม ดูดผ้า